ทหารพม่าผู้ก่อการร้ายและ BGF ร่วมกันเปิดฉากยิงถล่มกองกำลังทหาร KNU อย่างรุนแรง ฝ่ายทหารพม่าและ BGF เสียชีวิตเป็นจำนวนมากรวมนายพลอยู่ด้วย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยชาวไทยใหญ่และชาวกะเหรี่ยงทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีข่าวหลายประเด็นนะครับจะมารายงานให้ทุกท่านได้ฟัง เรามาดูข่าวประเด็นที่หนึ่งกันนะครับทหารพม่าผู้ก่อการร้ายและ BGF ร่วมกันเปิดฉากยิงถล่มกองกำลังทหาร KNU KNLA อย่างรุนแรง ฝ่ายทหารพม่าและ BGF เสียชีวิตเป็นจำนวนมากรวมนายพลอยู่ด้วยในการปะทะกันครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา เวลา สิบโมงสี่สิบ นาทีนั้นทหารพม่าผู้ก่อการร้าย KNU KNLA ได้เกิดการปะทะสู้รบกันขึ้นอย่างรุนแรงในพื้นที่แหล่หมู่ป่าลอนั้นครั้งหนึ่งนะครับฝ่ายทหารพม่าเสียชีวิตและบาดเจ็บหรือไม่นั้นนะครับไม่ทราบแน่ชัดแต่อย่างใดนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นเช่นเดียวกันนะครับเวลาประมาณบ่ายโมงสิบแปดนาทีนั้นทหารพม่าผู้ก่อการร้ายและ KNU KNLA ได้ปะทะสู้รบกันในพื้นที่ หมอโพแปโคนั้นนะครับขึ้นอีกครั้งหนึ่งฝ่ายทหารพม่าได้เสียชีวิตห้าคนและบาดเจ็บสามคน ถึงมาเวลาบ่ายสองกว่าๆนั้นนะครับทหารกะเหรี่ยง KNU และทหารพม่าผู้ก่อการร้ายได้ปะทะสู้รบกันขึ้นอีกครั้งฝ่ายทหารพม่าได้เสียชีวิตหนึ่งนายและบาดเจ็บหนึ่งนายส่วนทางฝ่ายของ KNU KNLA ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับถึงมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาตอนเช้านะครับประมาณ สิบโมงห้านาทีนั้น ทหารพม่าผู้ก่อการร้ายและ KNU KNLA ได้ปะทะสู้รบกันในพื้นที่วาโปรเตนะครับนั้นอีกครั้งหนึ่ง ที่นี่ก็ฝ่ายทหารพม่าเสียชีวิตสองรายนะครับถึงมาเวลาเที่ยง ยี่สิบห้า นาที กลางวันนั้นนะครับกองร้อยที่สิบห้าที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของกองพลที่ห้า และทหารพม่าได้ปะทะสู้รบกันอีกนะครับในพื้นที่ กะฮีเกียวนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงเวลาช่วงเย็น สี่โมงสิบห้า นาทีนั้นฝ่ายทหารพม่าผู้ก่อการร้ายและกองร้อยที่หนึ่งศูนย์สองที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของกองพลที่ห้า KNU KNLA ได้ปะทะสู้รบกันในพื้นที่เมวายนั้นอีกครั้งนะครับ
ทหารพม่าได้เสียชีวิตอีกสองนาย
นอกจากนี้นะครับในพื้นที่ควบคุมของกองพลที่หนึ่ง KNU KNLA นั้นก็ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ฝ่ายทหารพม่านะครับได้เปิดฉากสู้รบกับกองกำลังทหารกะเหรี่ยง KNU KNLA ในวันเดียวกันสี่พื้นที่เหมือนกันนะครับ เพราะการปะทะกันครั้งนี้นะครับทหารพม่าโดนยิงเสียชีวิตไปแปดนายและบาดเจ็บสี่นายถึงมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเวลาตอนเช้านั้นทหารพม่ารู้ว่าถ้าหากไปยิงทหาร KNU อีกก็รู้ว่าจะตายไปอีกนะครับจึงได้วางแผนไปเรียกเอาผู้รับใช้นะครับกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือ BGF ที่เป็นขี้ข้าของทหารพม่ามาเปิดฉากยิงกับ กองกำลัง KNU เขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า KNU เขานะครับอยู่ไว้บนเนินเขาสูงที่ได้เปรียบกว่าและมองเห็นศัตรูนะครับที่เข้ามาปลุกโจมตีเป็นอย่างดี KNU นะครับเขาได้ใช้มือแม่นปืนหรือสไนเปอร์สังหารนายพลของ BGF ไปหนึ่งนายและพลทหารอีกสามนายนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในรัฐกะเหรี่ยงนะครับทั้งที่เมื่อวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานั้นนะครับกองกำลังทหารกะเหรี่ยงสี่กลุ่มนะครับเพิ่งประชุมกันไปหมาดๆในหัวข้อที่ว่ากะเหรี่ยงด้วยกันอย่าให้เกิดการปะทะสู้รบกันและยิงกันตายเองนะครับ แต่ว่าทางฝ่ายของ BGF เป็นขี้ข้าของมินออนไลน์เห็นแก่เงินนะครับและเห็นแก่ผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่าชาติพันธุ์ของตัวเองนะครับดีแล้วที่มันตายในวันนี้นะครับถ้าปล่อยไว้ก็หนักแผ่นดินเปล่าประโยชน์นะครับที่ประชาชนกะเหรี่ยงถูกกดขี่ข่มเหงมาถึงทุกวันนี้ก็เพราะว่ามีคนทรยศหักหลังบ้านเมืองแบบพวกคุณนี่ไงครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับผมก็จะมารายงานให้ทุกท่านได้ฟัง และสุดท้ายนี้ถ้าว่ามีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นด้านคำพูดนะครับอาจจะรุนแรงและพูดไม่ชัด สุดท้ายนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ